แล้วก็พี่นกก็เชื่อว่าอายุ 23 เนี่ยยังสามารถสั่งสมประสบการณ์นะคะ แล้วก็สามารถก้าวหน้าในท่านี้การงานได้อีกเยอะนะคะแล้วก็รวมกับเรื่องของการเรียนด้วยนะคะซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของ
อืม ใช่ครับ
connection พบปะเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนะคะ ทีนี้เราย้อนหน่อยนะ เมื่อกี้เราพูดถึงตอนเด็กๆเนี่ยมีพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของการ
วาดรูป
วาดรูปศิลปะ
ศิลปะอืม
ทำไมถึงชอบหรือว่าอยู่ๆชอบขึ้นมาเอง
มันไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบแต่พอได้เรียนได้อะไรเราทำได้ดีกว่าคนอื่นเรารู้สึกเราทำได้ดีกว่าคนอื่นแหละแต่เราก็ไม่เคยแบบว่า
เออ
เด็กๆเราไม่รู้หรอกว่าเราวาดได้ดีกว่าคนอื่นหรืออะไรแต่อาจารย์จะชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋
อืม
ก็เลย
อ
เหมือนแบบว่าเราก็ชอบอยู่ของเราอย่างเงี้ยแล้วก็เลยอาจารย์ก็จับไปประกวดที่นู่นที่นี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เออ เออ
ชินมือมาตั้งแต่
แล้ว
ค่ะ
นั้นเลยอะ
ตอนเด็กๆนี่ส่วนใหญ่จะวาดเน้นไปทางแนวไหนครับ
ค่ะ
เด็กๆก็ถ้าตามเด็กเลยก็เป็นรูปวิวรูปสัตว์รูปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อภูเขาใช่ไหมตอนเด็กๆพี่นกวาดภูเขาแล้วก็มี
ใช่ภูเขาบ้าน กองฟาง
ดวงอาทิตย์ขึ้นมากองฟางมีบ้านมีต้นไม้ได้แค่นั้น
เอ๊ะแต่ถ้ามองของในวัยเด็กเนี่ยเด็กผู้ชายจะวาดแบบหุ่นยนต์อะไรอย่างนี้นะ
นอกนั้นไม่ได้ละ เออหนูวาดอะไรคะหนูวาดอะไร
เออ
ตอนเด็กอ๋อหนูก็ ส่วนมากหนูจะชอบวาดบ้านแล้วก็ เรียนที่ชอบวาดจริงๆเลยคือเซเลอร์มูนเพราะมันมาพร้อมกับตอนเรียนเลย
นั่นไง เออเออ
จะมีวิชาหนึ่งคือวิชาภาษาไทยเนี่ยสมมติเขาให้เขียนคำศัพท์แล้วเขาจะให้วาดรูปเกี่ยวกับคำศัพท์นั้นๆน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวละครที่อยู่ในคำศัพท์นั้นจะเป็นเซเลอร์มูนหมด
เซเลอร์มูนทุกอันต้องเป็นเซเลอร์มูนเลยเออ
ใช่ ใช่อย่างขนมปังขึ้นลาอย่างเงี้ยค่ะคำว่าลา
ค่ะ
คือหนูเอาเซเลอร์มูนถือขนมปังไว้ทิ้งถังขยะ จะเป็นอย่างนั้น
เออเออก็จะเป็นความฝันคือ inner ข้างในเป็นเด็กผู้หญิงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยน้องนินิวบอกพี่นกและคุณผู้ชมว่า
ใช่
เราไม่รู้หรอกว่าเราชอบอะไรยังไงแต่เป็นไปโดยสัญชาตญาณแล้วก็วาดไปโดยที่
อืม
ใจอยากวาดอะไรก็วาดไม่ได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบหรืออะไรยังไงแต่ ในเรื่องของความเป็นผู้หญิงของหนูแล้วลูก
รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเออ
หนูรู้สึกยังไง ตอนเด็ก
ตอนเด็กหนูก็เล่นกับเด็กผู้ชายเพราะว่าเด็กแถวบ้านเป็นผู้ชายหมดเลย
อืม
ๆเออ
แต่ถ้าให้เขาเล่นอะไรรุนแรงกันหนูก็จะไม่เล่นแต่ถ้าแบบว่าที่เขาเล่นกันปกติที่เด็กจะเล่นกันก็จะไปเจอกันที่สนามเด็กเล่นท้ายหมู่บ้านใช่ปะคะแล้วก็
ค่ะ
ดีดลูกแก้วขับจักรยานอะไรอย่างเงี้ย
เออหนูทำได้หมด
หนูก็ทำได้หมดแต่ พอเล่นโดดหนังยางอะไรหนูก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำได้ดีกว่าปะ
แต่คือหนูต้องรอเพื่อนที่จะมาเล่นกับเราแค่นั้น
เออ
อืม
เองก็คือต่อเมื่อหนูไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
อืมครับ
คือหนูตอบตัวเองไหมคะว่าเราเป็นผู้หญิงหรือเราเป็นผู้ชายหรือเรายังไงคือหรือมันเรามีเพื่อนผู้ชายเราก็จำเป็นจะต้องไปเล่นกับเขา
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นความจำเป็นมากกว่าใช่
เออเป็นความจำเป็นก็ไปเล่นกับเขาใช่ไหมเพราะ ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงเราก็หาไม่ค่อยจะเจอไม่ค่อยมีปะแถวบ้านไม่ค่อยมีไหมคะ
ไม่ค่อยมีอะค่ะจะไม่รู้จักเด็กๆหนูจะไม่ค่อยหนูเป็นคนเงียบๆไม่คุยกับใครก็คือจะเพื่อนที่เป็นผู้ชายที่คืออยู่ในซอยบ้านเดียวกันก็จะอยู่กันแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ด้วยสังคมที่เราอยู่กับผู้ชายมา
ค่ะ
มันจะน่าจะได้อิทธิพลของความเป็นเด็กผู้ชายมามั่งสิครับ
เออ ไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยดีกว่าอย่างเช่นสมมติเขาแบบว่าเขาเล่นอะไรรุนแรงกันเราก็จะแบบว่าขอยืนดูดีกว่าอะไรเงี้ยส่วนดีดลูกแก้วเราก็จะแพ้เขาขับจักรยานแล้วจะขับทีหลังขับอยู่
เออแต่
อืม
ข้างหลังอะไรเงี้ย
เราก็อยากเล่นกับเขาเนาะเพราะว่าไม่มีเพื่อนถ้าไม่เล่นกับเขาก็ไม่มีเพื่อนแล้วนะ
ใช่เพราะเราไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ย
เออ
คุณวิทย์ก็ต้องไปแต่ว่าก็ไปแบบเป็นนะปั่นจักรยานก็ไปท้ายๆเขาดีดลูกแก้วก็แพ้ตลอดแต่ก็ต้องเล่นน่ะก็เด็กอ่ะใช่ไหมล่ะเออว่าไปแล้วเนี่ยนะ
ใช่ใช่ อืม ครับ
ความเป็นเด็กผู้หญิงหรือความเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยหลายๆคนมักจะถามค่ะว่าอย่างนกอย่างเงี้ยรู้สึกเป็นผู้หญิงตั้งแต่เมื่อไหร่น้องนินิวเนี่ยรู้สึกเป็นผู้หญิงตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะวันนี้น้องนินิวเนี่ยยกตัวอย่างได้ดีมากเลยคุณผู้ชมค่ะมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณค่ะมันเหมือนกับที่น้องนินิวแบบไม่รู้เหมือนกันว่าฉันอยากจะวาดรูปอะไรอ่ะหรือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันถึงวาดรูปเก่งแต่มันเป็นไปโดยสัญชาตญาณว่าฉันชอบวาดรูปแล้วฉันก็วาดรูปเก่งใช่ไหมเหมือนกับความเป็นผู้หญิงที่อยู่ข้างในเราอ่ะไม่ต้องบอกว่าฉันต้องไปเล่นกับผู้ชายแล้วฉันเป็นเด็กผู้ชายหรือฉันไปเล่นกับผู้หญิงแล้วเป็นเด็กผู้หญิงหรือฉันรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นเด็กผู้หญิงหรือฉันเป็นเด็กผู้ชายตอนนั้นมันไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะคะแต่มันรู้แค่ว่าฉันชอบเล่นกระโดดยางแล้วฉันไม่ชอบเล่นดีดลูกแก้วใช่ไหมพี่น้องพูดถูกปะ
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
เออ
แต่มันจำเป็นด้วยความจำเป็น
เออ
อืม
เพราะเราไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ย
ด้วยความจำ โอ้ โอ้
ก็คือเหมือนประมาณว่าเพื่อนที่เราเล่นด้วยกันนี่คือเพื่อนคนแรกในชีวิตเลยประมาณ
อืมครับ
ค่ะ
ว่าเรียนด้วยกันเข้าโรงเรียนพร้อมกันเข้าที่เดียวกันหมดอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
อืม
ก็เลยอยู่กับเขาอะไรเงี้ยแต่พอ
เออ
เราเข้าโรงเรียนเจอพวกเพื่อนผู้หญิงเราก็จะอยู่กับเพื่อนผู้หญิง
ค่ะแต่โดย
อืมครับ
inner เราสัญชาตญาณหรือสิ่งที่มันบอกมาจากข้างในอ่ะ
อยู่ในใจ อืม
มันก็ทำไปโดยที่บางทีเด็กไม่ได้มานั่งหรอกค่ะว่าเอ๊ะเราเป็นผู้ชายหรือเราเป็นผู้หญิงกันแน่แต่มันรู้อยู่แล้วล่ะข้างในมันบอกอยู่แล้วแต่ส่วนองค์ประกอบรอบข้างเนี่ยมันทำไปได้โดยที่ถ้ามันมีอย่างนั้นก็ต้องทำแบบนั้นมันมีอย่างนี้ก็ต้องทำแบบนี้มีดีดลูกแก้วก็ต้องดีดลูกแก้วมีเล่นปืนก็ต้องเล่นปืน
อืม ลักษณะของเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามกันนิดนึง
ใช่ใช่ก็เหมือนเด็กผู้หญิงจะต้องไปอยู่กับเด็กผู้ชายอ่ะเด็กผู้ชายเล่นปืนเด็กผู้หญิงก็ต้องเล่นแต่ถามว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นจะต้องไปเป็นทอมไหมก็อาจจะไม่ใช่ไม่จำเป็นหรือเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายจริงๆนะคุณวิทย์เออ
ครับ อืม ไม่จำเป็น ใช่ ครับ
อย่างเด็กๆคุณวิทย์เนี่ยไปเล่นกับเด็กผู้หญิงก็ไม่จำเป็นว่าคุณวิทย์จะต้องไปเป็น
ไปเป็นโตขึ้นมาเป็นใช่
หญิงข้ามเพศหรือต้องอะไรใช่ไหมคะเออมันเป็นเรื่องที่
ของจิตใจเฉพาะจริงๆ
รอบข้างก็คือรอบข้างแต่ในเนี้ย
อืม
มันฝังอยู่แล้วโอ้ใช่ไหมพี่น้องพูดถูกไหม
ใช่ครับ
ถูกค่ะ
โอ้ทีนี้การเล่นปืนการดีดลูกแก้วการปั่นจักรยานกับเด็กผู้ชายเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำอะไรหนูได้ <laughs> แล้วหนูยังไงอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะเข้าใจว่าหนูเป็นเด็กผู้ชายตั้งแต่เด็กเลยปะ
ไม่ไม่คือตอนเด็กพ่อจะสัญญาว่าจะพาไปซื้อสมุดระบายสีทุกอาทิตย์อะไรอย่าง
อืม
ค่ะค่ะ
เงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะพาไปที่ร้านประจำก็คือพอไปซื้อปุ๊บเขาก็จะเอามาเรียงให้เราเลือกอะไรเงี้ย
เออเออ
พ่อก็จะเลือกเล่มที่เป็นหุ่นยนต์ให้แต่เราก็จะไม่สนใจเราก็จะหยิบเล่มที่เป็นแต่งตัวตุ๊กตา
เออ
พ่อพ่อบอกเอาเล่มนี้เหรอไม่เอาอันนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยบอกไม่เอาจ้าวันนี้
อืม
เออ
อะไรเงี้ยพ่อก็โอเคจ่ายตังค์ให้
เออเออ อันนี้พ่อเล่าให้ฟังหรือว่าเราจำได้เลย
คือหนูจำได้หนูจำภาพนี้ได้เลย
อืม
เออ
ก็คือพ่อก็จะไม่อะไรก็แล้วทุกครั้งที่ไปซื้อพ่อก็จะไม่เลือกให้ต่อค่ะตั้งแต่ครั้งนั้นพ่อจะไม่เลือกให้แล้วพ่อก็ให้หยิบเอง
เออ ค่ะ อุ้ยชื่นชมคุณพ่อมากเลยอ่ะ
อืม คือ
ชื่นชมคุณพ่อมากๆนะคะคุณผู้ชม
รับในตัวลูกสาวได้แล้ว
ใช่คือต้องบอกว่า การที่คุณพ่อแนะนำนะว่าไม่เอาหุ่นยนต์เหรอ ถูกต้องนะ
อืม
เพราะลูกเกิดมาร่างกายเป็นผู้ชายอ่ะก็ต้องแนะนำให้มันถูกต้อง
ไม่ได้ ใช่ แต่ก็ไม่เชิงว่า เอาเล่มนี้เถอะเอาเล่มนี้ดีกว่า
เออไม่ได้ยัดเยียดว่าต้องเอาเล่มนี้ไม่ได้นี่เป็นผู้ชายต้องเอาเล่มนี้หุ่นยนต์นะแล้วนั่นอันนั้นผู้หญิงเขาเล่นกันไม่ใช่
อืม อืม แต่เป็นการให้ตัวเลือกว่า
เออเนี่ยหนูเหมาะสมกับอันนี้นะแต่เมื่อลูกเลือกแล้วว่าเนี่ยเหมาะกับฉันมากกว่า
สนใจเล่มนี้ไหมครับอืม หนูจะเอาแต่งตัวตุ๊กตา
เออเพราะถ้าลูกเลือกตุ๊กตาหรือว่าเลือกภาพที่เป็นภาพเด็กผู้หญิงหรือตุ๊กตาหรือดอกไม้อะไรพวกนี้ที่เด็กผู้หญิงทำเนี่ย
เออ อืม ครับผม
คืออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมคือลูกมีความสุขค่ะ พอลูกเอาไปอย่างมีความสุข คุณพ่อก็คุณแม่ก็น่าจะมีความสุขนะคะ
ใช่
ต้องกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าการที่ลูกมีความสุขกับการที่บังคับจนลูกร้องไห้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่อยากให้สิ่งไหนเกิดขึ้น
อืม
อ๋อใช่ไหมล่ะพี่นกถึงบอกว่าชื่นชมคุณพ่อเออว่าคุณพ่อแบบนะพอเห็นลูกมีความสุขแบบนี้ก็
ใช่ครับ ยินดีอ่ะ
ยินดีเออแล้วคุณพ่อทำงานอะไรคะ
ใช่ครับ
คุณพ่อหนูทำ
ธุรกิจส่วนตัว
คือธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อืม
ใช่
แล้วคุณแม่
แม่เป็นแม่บ้านค่ะ
แล้วคุณแม่ทำ
แต่พ่อกับแม่แยกกันอยู่
อ๋อค่ะ
อืม
คือหนูก็จะอยู่กับพ่อเลย
หนูอยู่กับพ่อด้วย
จริงๆผมว่าอยู่กับพ่อเนี่ย
ใช่
เออ
น่าจะได้ความเป็นผู้ชายเยอะขึ้นด้วยอีกนะครับ
ใช่ใช่
ทุกคนก็ถามว่าคือพ่อหนูค่อนข้างจะแบบนักเลงหน่อยอะไรเงี้ยคือ
โอ้
อืม
จะรู้จักแบบว่าพวก
โอ้
คนแถวนั้นหรือแบบว่าพวกคนละแวกนั้นจะรู้จักถ้าพูดถึงชื่อพ่อหนูพ่อก็จะอ๋อคือคนนี้อะไร
ค่ะ เอาขาใหญ่
อืม
อย่างเงี้ยใช่ประมาณ
เป็นขาใหญ่หน่อย
เออ
อย่างนั้นแล้วคือแบบว่า มีครั้งหนึ่งคือแบบหนูบังเอิญไปเจอเพื่อนเขาโดยบังเอิญแล้วแบบว่า
<laughs> ค่ะ
เขาก็ไม่แบบเหมือนว่านี่ใช่ลูกเขาหรอ
เออเออเออ
เออเออ
หนูก็เลยแบบ
อย่างงี้
ใช่ค่ะเขาบอกไม่น่าเชื่อพ่อแบบว่าพ่อห้าวมากนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืมอืม
แต่ได้ลูกลวงออกเป็นลูกสาว
ลูกน่าจะเป็นแบบ
เออเพราะจริงๆอ่ะพี่นกเคยได้ยินนะว่า
ประมาณ
<laughs> เออ
แบบเออถ้าพ่อห้าวมากพ่อแบบว่าเหมือนพ่อพี่นกเป็นตำรวจใช่ไหมหรือพ่อเป็นใครบางคนเป็นทหารเป็นอะไรที่แบบเป็นนักมวยเป็นอะไรเงี้ยจะแบบว่าจะต้องฟอร์สลูกจะต้องบังคับแบบให้ได้
อืมครับครับ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ยพ่อดุ
ยังไงโตมาก็ต้องเป็นผู้ชายให้ได้
เออเดี๋ยวเตะนะอะไรอย่างเงี้ยพ่อเคยบ้างไหม
อ่าครับ
ไม่เคยเลยครับ
เห็นไหมเป็นพ่อที่แบบว่า
เข้าใจลูกจริง
เออคือแบบยึดที่ความสุขของลูกอ่ะลูกมีความสุขตรงไหนอ่ะเออแล้วมันก็ไม่ใช่ความสุขที่ผิดแปลกไปจนแบบว่าเออมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับ อืม สังคมรับไม่ได้มันก็ไม่ใช่
เออ เออ อยากจะขอบคุณคุณพ่ออะไรไหมคะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เขินเนาะบางทีอยู่กับ
เขิน
อืม
พ่อก็ด้วยความพ่อคุณพ่อห้าวๆก็เลยไม่ค่อยหวานๆนะ
ไม่ค่อยคุยกันเลยคือคุยกันแต่จะแบบว่าผิวเผินที่แบบพ่อดูแลลูกทำไมแต่จะไม่มีคำพูดออกมาวันพ่อขนาดหนูจะไหว้พ่อ
อืม
หนูยอมรับว่าหนูอาย
เออ
อืม
แต่
อาย
อืม
โอเคบางทีหนูก็อาจจะทำการ์ดเองแล้วแบบว่าหนูก็ไปแอบไว้เขาให้เขาไปเห็นเองเขาก็จะเห็นของเขาเองบางทีก็บอก
แอบไว้ให้ เออ
พ่อน่ะซื้อตุ๊กตาหมีกับแบรนด์มาให้นะอยู่ตรงตู้เย็นนะอะไรเงี้ยเขาก็จะเดินไปดูของเขาเองแล้วเขาก็เก็บเขาก็ไปเก็บไว้บนหัวนอนเขาอะไร
จริง เอ
เออ
อน่ารักน่ารักใช่ใช่ใช่คือต้องบอกว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันบางครอบ
เป็นความน่ารักเล็กๆอ่ะ ครับผม ใช่การแสดงออกของความรักที่ต่างกันอืม
การแสดงออกใช่ใช่ก็มีวิธีการครอบครัวเขาก็จะมีวิธีการที่สื่อสารในเรื่องของความรัก
ครับผม
ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแล้วหนูอยู่กับคุณพ่อไม่ได้ซึมซับความเป็นผู้ชายเลย
อืม